ครับวันนี้จะมาลองนะครับผม ChatGPT นะฮะของเวอร์ชันที่เป็น Pro หรือ Plus นะครับ มี Agent Mode เนี่ยครับผมให้ใช้นะฮะสี่สิบ ครั้งนะครับต่อเดือนนะครับ แล้วก็จะให้เพิ่มเติมในเดือนหน้าถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับผมพอดีมีเรื่องของ เอ ไอ Action Plan ของทางอเมริกาออกมานะครับจะให้เขาลองวิเคราะห์แล้วสร้างเป็น PowerPoint ออกมานะครับ เริ่มต้นก็คือมันอยู่ในเว็บก็ต้อง enable ตัว Web Search ก่อนนะครับแล้วผมก็ add ในส่วนของ Agent Mode เข้าไปนะฮะแล้วก็ผมเขียน prompt ไว้ครับ เดี๋ยวลองนี่ครับ ให้เขาเป็นนะฮะ เอ ไอ Policy เนี่ยฮะ Consult นะครับ แล้วก็ให้ไปอ่านวิเคราะห์นะครับ สรุปนะฮะ แล้วก็ดึงออกมา ห้าถึงเจ็ด ข้อนะให้เป็น Insight ดีๆเนี่ยนะครับผมนี่คือให้ก็ให้ตัว ChatGPT เนี่ยอาจจะลองร่างแล้วก็คุยกันก่อนนะฮะ สุดท้ายผมอยากได้เป็นสไลด์ PowerPoint ออกมานะครับผมนะฮะ แล้วก็ให้มีความสวยงามด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยออกมาเขาเป็นหน้าแบบขาวๆธรรมดานะครับผมนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนิดหน่อยว่าในตัวของ Action มีสาม Pillar มีนู่นมีนี่อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็สั่งเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับผมแล้วก็กดส่งเข้าไปดูนะครับ Agent Mode ก็จะเริ่มทำงานนะโดยการนะฮะ Set up Desktop อะไรเงี้ยครับผมนะครับ แล้วก็เริ่มทำนี่ฮะ นี่คือการทำงานของ Agent Mode นะครับผม ก็ตรงตามที่ทาง OpenAI ออกมา Demo นะครับ ผ่านทาง YouTube เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้นะฮะ วิธีการเขาคือเปิดเนี่ยฮะขึ้นมาแล้วก็กำลังไปหาข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เราเปิด Enable ตัว Web Search ไว้ด้วย เขาก็จะเข้าถึงนะครับ ตัวเว็บไซต์นี้ได้ แล้วก็เข้าไปอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อเมริกา เอ ไอ Action Plan ให้ผมได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ติ๊กเรื่องของการเปิดนี่นะครับผมนะ ก็จะเข้าไปดูไม่ได้นะ เป็นต้นนะครับผม ทางขวาผมก็มีทำตัว task นะครับ ว่าทุกวันตอนเช้าให้มีการอัปเดต task เข้ามา มันก็จะเด้งเตือนนะครับผม ก็ลองใช้ในฟีเจอร์ต่างๆของทาง ChatGPT นะฮะออกมานะครับ อันนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งเนี่ยการแจ้งเตือน ChatGPT ก็คือส่งทางอีเมลด้วยนะครับ แล้วก็ส่งเตือนขึ้นมาบนหน้าเดสก์ท็อปอย่างนี้ด้วยนะครับ โอเคเนี่ยนี่เขาก็ไปอ่าน เอ ไอ Action Plan นะฮะออกมานะครับ แล้วก็เหมือนกับเขาก็คุยกับตัวเองนะครับเนี่ยคุยกับตัวเองเปิดไปเปิดมานะครับ เดี๋ยวจะดูว่าขั้นตอนตามที่เราบอกเนี่ยครับ เราบอกให้ไปหาอ่านใช่ไหมครับ แล้วก็ในมุมหนึ่งก็คือออกมาสรุปหาข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ ในมุมของกลยุทธ์นะฮะ strategy เนี่ย สามถึงเจ็ด ข้อนะฮะ แล้วก็ทำออกมานะครับ เป็น PowerPoint slide นะฮะ เดี๋ยวจะดูว่าสุดท้ายจะได้เป็น PowerPoint หน้าตายังไงนะครับ แล้วก็มีย้ำไปว่า PowerPoint ขอแบบสวยๆด้วยนะนะ ไม่ใช่ออกมาเป็นแบบตัวหนังสือสีดำพื้นหลังสีขาวธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจครับผมว่าจะได้ยังไง อันนี้คือครั้งแรกของผมในการทดลองนะฮะ ตัว ChatGPT Agent Mode นะครับ นี่เขาเข้าไป Terminal แล้วนะครับ ก็ อ่านเองเขียนข้อมูลเองนะครับ เขียนโค้ดเองนะฮะ แล้วก็รวบรวมสิ่งต่างๆออกมานะครับทำตามคำสั่งเรานะครับ ก็ในในบทของ Agent คำว่า Agent ก็คือเหมือนกับตัวแทนใช่ไหมครับ ก็รับทำแทนให้ทุกอย่างนะครับทำแทนทุกอย่างเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีการ บอกเราในแต่ละขั้นตอนนะฮะ ตอนนี้เขากำลังตรวจสอบนะครับ ตัว คำตอบของเขานะฮะ แล้วก็เขียน outline ใหม่ให้นะครับ แล้วก็กำลังจะสร้างรูปประกอบให้สไลด์ด้วย อ่า นี่ฮะ นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผม ผมก็เคยลองของทาง Manus เอ ไอ อย่างนี้นะครับ ก็อันนั้นก็จะขึ้นเป็น side by side นะฮะ แล้วก็ ทำไปเรื่อย แต่ไม่ไม่ อันนี้ ความที่ OpenAI ออกมาทีหลังเขาก็ทำในเรื่องของ หน้ากากนะฮะ ที่ตรงสีฟ้าๆนี่แหละนะครับ ออกมามันก็ดูดูสวยงามดีนะฮะ ของ อันอื่นเขาออกมาก่อนก็อาจจะเป็นแบบแค่ แคนวาสทางด้านขวา แล้วก็ ทัสต่างๆมันก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มันก็เหมือนกับ เหมือนกับเป็นคนอีกหนึ่งคนนะครับ ที่เรามองหน้าเดสก์ท็อปของคนอื่นอีกคนนะฮะ ที่ทำงานแทนเราอะ่ะ แล้วก็สลับหน้าจอไปดูเว็บนะฮะ อ่านเสร็จปุ๊บสลับหน้าจอดึงข้อมูลมาทำ สรุปทำสรุปแล้วไปเขียนโค้ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะ โอเค อันนี้เขา กำลังสร้างรูปภาพนะนี่ครับ สร้างภาพแล้วนะครับ เนื่องจากเนื้อหาเป็น เอ ไอ นี่ฮะเขาสร้างรูปนะครับ ก็ไปเรียกใช้ตัว DALL-E ของ ChatGPT เองนะฮะ ในการสร้างรูปภาพนะครับออกมานะครับ ตอนนี้ก็ ไล่เรียงทยอยสร้างรูปนะฮะ ถัดไปเป็นรูปอะไร Diplomacy Pillar นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณนึงนะครับผม นี่ก็เราก็เอาปล่อยไปตามเวลาจริงนะฮะผม ตอนนี้ก็ ตั้งแต่เริ่มต้นมาประมาณเกือบๆห้านาทีนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า ผลลัพธ์ออกมาเทียบกับที่เราต้องไปนั่ง อ่านเองทำเองทั้งหมดเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ถ้า นึกภาพตามเนี่ยผมว่าในโหมดนี้ก็น่าจะช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะครับผมนะเพราะที่ผ่านมาเราอาจจะให้ ตัว เอ ไอ หรือ ChatGPT หรือต่างๆเนี่ยทำงานเป็นเป็นชิ้นให้เรา แล้วเราต้องมาประกอบร่างนะครับ อันนี้ก็ลองสั่งให้ เขาประกอบร่างให้ด้วยนะฮะในตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับผมในการใช้เวลาในการสร้างรูปภาพของเขานะฮะ จากที่คำสั่งที่สั่งเข้าไปนะครับ ต้องการ ห้าถึงเจ็ด Strategic Insight นะฮะ ก็คือข้อมูลเชิงลึกเอาละครับผมนะฮะ เริ่ม มาดูที่เพจละอ่ะนะครับ จากเมื่อกี้รูป ก็มีรูปแบบทั่วโลกนะฮะ ดูทรงแล้วมาดีอยู่นะอ่านะครับ น่าจะ ให้ความหวังเราได้นิดหน่อยว่า ตัวสไลด์ Presentation น่าจะโอเคนะครับผม นี่ กำลังสร้าง slide deck อ่านะครับกำลังสร้าง slide deck ก็ตอนนี้ข้อจำกัดของ เอ ไอ Agent นะครับ ก็จะเป็น ได้ สี่สิบ ครั้งนะครับ ต่อเดือนนะฮะ ก็เฉลี่ยแล้ววันละ หนึ่ง ครั้งนิดๆนะครับ บางวันอาจจะได้ สอง ครั้งได้ต่อ หนึ่ง เดือนนะครับ ก็ถ้าใครมีงานที่ต้องใช้เยอะๆ ก็อาจจะต้องวางแผนดีๆครับว่างานไหนจะใช้ ในมุมของ Agent Mode นะครับ ตัว America เอ ไอ Action Plan นะครับ ก็คือจะ release ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับผมนะครับ แล้วก็ เบื้องต้นนะครับ ก็คือเป็นการปลดล็อกนะครับ ข้อกฎหมายข้อบังคับต่างๆ ของหน่วยงานภาครัฐนะฮะของทางอเมริกานะครับ เพื่อให้เกิดการพัฒนาแล้วก็เรื่องของการเป็นเบอร์หนึ่งด้าน เอ ไอ นะฮะของอเมริกาเนี่ยมันไปต่อ ได้นะครับ แล้วก็เคลียร์พวกกฎเกณฑ์ต่างๆของของทุกหน่วยงานเลยนะฮะ ก็เป็นทางทางประธานาธิบดีเขาก็ออกเป็นคำสั่งออกมาให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยถ้ามีข้อ กำหนดตรงไหนที่มันขัดแย้งต่อ guideline ตัวตัวนี้นะฮะ ก็ให้ไปปรับแก้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมนะ ก็ คือว่าเป็นเป็นมุมมองของทางอเมริกาที่มีการขยับนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาด้าน เอ ไอ นะฮะ ซึ่งก็อาจจะเป็น guideline ของประเทศอื่นๆอีกนะฮะ ในการที่พัฒนา เอ ไอ ซึ่งหลายที่ก็ยังมีความกังวลความกลัวนะฮะ แต่อันนี้ มานำร่องแบบปลดล็อก ไปเลยฮะผมนะฮะ ก็ตอนนี้ในตัวเอกสารเองเนี่ยมีประมาณ แค่ ยี่สิบ กว่าหน้าเองนะครับผมนะครับ มาแบบ เนื้อๆเลยนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ให้ทาง ChatGPT นะฮะ ที่เป็น Agent Mode นะครับ ลองเข้าไปอ่านวิเคราะห์นะครับ แล้วสรุปออกมานะครับทำให้ผมออกมาเป็น PowerPoint Slide นะครับ อันนี้ preparing patch for slide นะฮะ นั้นตัวงานที่สั่งไปน่าจะ มาถึงตรงส่วนของการสร้างสไลด์แล้วนะฮะ คล้ายๆกับตอนที่ทาง เอ่อ OpenAI ออกมา demo ผ่านทาง ออนไลน์นะครับผมก็ ตอนที่เห็นเขาสั่งเข้าไปเนี่ยมันก็ทำงาน นานประมาณหนึ่งเหมือนกันนะฮะ เขาก็สวิตช์ไปเล่นอื่นก่อนแล้วก็กลับมา ทำอีกแบบนอกจากเป็น task งานที่ง่ายหน่อยเนี่ยก็จะออกมาเร็ว เท่าที่สังเกตตรงนี้นะครับ การสั่งงานให้กับ Agent Mode เนี่ย ตัว prompt ต้องเป็น prompt ที่ ละเอียดนะฮะชัดเจนนะครับ แล้วก็ บอก ถึง สิ่งที่เราต้องการนะครับ ถ้าบอกได้ชัดเจนเนี่ยผมว่า เขาเอาไปทำงานต่อให้เราได้ดีมากนะครับ อ่าอันนี้ครับเขาก็ทำเป็น convert PowerPoint convert เป็นตัวโค้ดของเขาเป็น PowerPoint ให้นะฮะ PowerPoint conversion script คือเหมือนเรามี เพื่อนสักคนหนึ่งฮะที่ มีความเก่งนะแล้วก็ไปสืบค้นได้เนี่ยฮะแล้วก็ ไปทำสไลด์ให้เนี่ยฮะหน้าสอง Executive Summary นะครับผมเฮ้ยดูดีนะฮะดูดีดูดีนะฮะหน้าปกเมื่อกี้โอเคใช้ได้ นะครับ หน้าสามกำลังทำอยู่นะครับใจเย็นอ่าอย่างเงี้ยครับคือตรงกลางเขาก็เหมือนแชทกับเรานะเหมือน เหมือนนี่ครับมี ออกมาเป็นสองคอลัมน์ให้นะครับมีไอคอนนะครับ ก็ หน้าตาดูดีนะฮะเป็นแบบทางการนะครับ Stakeholder Impact นะครับ แบ่งเป็นสามคอลัมน์ มีหัวข้อมีเนื้อหาพอสมควรแล้วผมปัญหาหนึ่งที่เคยเจอกับการสร้างสไลด์ของทาง เอ ไอ ต่างๆเนี่ย เนื้อหามันไม่ค่อยมีมันมาแต่หัวข้อนะครับผมนะฮะถ้าเกิดใครเคยเจอนี่อาจจะคอมเมนต์แชร์กันได้นะแต่นี่เท่าที่เห็นบนหน้าจอก็ ถือว่าเนื้อหาออกมา ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ อันนี้สร้าง เสร็จแล้วนะครับผมนะ finalizing slide deck and report อยากจะรู้เหมือนกันครับเวลาตั้งแต่ต้นจนจบใช้ไปกี่นาทีนะครับผมนะฮะ ตอนนี้เขากำลัง sync report ให้นะฮะแล้วก็ compile ไฟล์ต่างๆ Final answer อ่า นี่ครับเขาก็บอกฮะเขาทำงานไป สิบสอง นาทีนะฮะ เป๊ะเลยครับผมนะฮะ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มกดส่งคำสั่งออกมานะครับ สิบสอง นาทีนะครับ อ่า นี่ครับ มีแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าเสร็จแล้วนะฮะ ส่งไปทางอีเมลให้ผมด้วยนะฮะ เอาแปลว่าเราสั่งทิ้งไว้แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคอยก็ได้ครับ จะมีการแจ้งเตือนนะครับ นี่ก็ดีไซน์มาครับ สไลด์หน้าที่หนึ่งนะฮะ core content คืออะไร สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หน้านะครับผมนะฮะ Objective Summary เป็นอย่างนี้นะครับ Pillar หนึ่งเอามีอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับเราก็มาอ่าน นี่คือตัว Summary Report นะครับ แล้วก็ไฟล์ for download นะครับ เป็น PowerPoint slide ตรงนี้นะครับผม เราก็กดดูได้นะครับ สอง สาม เอ้ยมีมีกราฟด้วยนะนี่ครับนะฮะผมว่าถ้าภาพรวมผมค่อนข้างพอใจนะครับผมตรงนี้นะฮะ เราสามารถกดนี่ครับ ดาวน์โหลดนะ presentation นะครับ ได้เป็นไฟล์ PowerPoint นะฮะ PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มี Memo Report อ่าอันนี้ก็ดีนะครับ Memo Report เรียบร้อยครับผมนะฮะยังไงขออนุญาตกลับไปดูพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณท่านที่จะดูถึงตรงนี้ได้เนี่ยนะฮะก็เป็นการสั่งคำสั่งพร้อมนะครับว่าให้เป็นนักวิเคราะห์นะครับนโยบายและกลยุทธ์นะครับที่เป็นที่ปรึกษา consultant นะครับแล้วก็ที่เป็น top tier เลยนะฮะอ่านะครับก็คือทำตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญแหละนะครับจะได้คอมเมนต์ได้ถูกงานก็คือเนี่ยให้อ่านและวิเคราะห์เนี่ยครับผมตัว เอ ไอ Action Plan ของอเมริกาตัวล่าสุดนะครับที่เพิ่ง release ออกมานะครับสรุปนะครับก็คือ keyword เนี่ยฮะอ่านวิเคราะห์สรุป แล้วก็ดึงนะฮะข้อมูลสำคัญออกมานะครับ ห้าถึงเจ็ด อย่างนะครับ แล้วก็สร้างนะฮะ sleek ก็คือแบบความสวยงามด้วยนะครับ PowerPoint slide นะฮะเป็น consulting style อ่านี่ครับอันนี้คือเน้นเป็น consult style ก็จะดูสะอาดสะอาดหน่อยครับไม่ไม่เลอะเทอะไม่ค่อยมีภาพการ์ตูนคือต้องออกมาเป็นมุมทางการนะครับผมแล้วก็ ensure aesthetic อันนี้ผมใส่เพิ่มไปตอนเมื่อกี้เหมือนกันนะฮะก็คือต้องการความสวยงามนะฮะก็คือเป็น clean design concise visual เนี่ยฮะก็จะเขียนให้แบบพีระมิดมีชาร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็น ยู เอส centric style guideline นะครับผมเรื่องของคำศัพท์ grammar ต่างๆ ก็เพราะว่าเอกสารตั้งต้นเป็นของอเมริกานะครับ แล้วก็ คำสั่งเพิ่มเติมผมก็มีอ้างอิงนะ reference นะฮะ action plan three pillar นี่ตึ๊บๆนะครับของอเมริกา แล้วผมก็ให้ลิงก์เข้าไปนะครับผมนะผมให้ลิงก์เข้าไปนะมีของ executive order นะฮะอยู่ซึ่งอยู่ในตัวประกาศนะครับผมเขาก็จะไปอ่านด้วยแหละผมว่านะครับ แล้วก็ ตัว Site example เนี่ยฮะนะครับก็จะมีเขียนไว้ output ต้องการ structure เป็น slide narrative outline อ่านะครับ มี title bullet point นะครับ มี visual suggestion นะครับ summary memo อันนี้คือที่เขาจะออกมาให้ ก็ได้จริงๆนะครับ ได้เป็น PowerPoint อันนี้ได้โครงมาก่อนใช่ไหมฮะ ได้โครง ได้ objective strategic insight เจ็ด ข้อนะฮะไม่ขอไว้ห้าเจ็ดข้อได้ เจ็ด ข้อจริงๆด้วยนะครับ recommendation นะครับ ตัวสไลด์นะครับ ออกมาให้ นะครับ แล้วก็ตัว memo นะครับผม ก็ต้นจนจบครับผม การทำงานของเขาใช้เวลาไป สิบสอง นาทีนะครับ ยังไงก็วันนี้เรามาลองให้แล้วนะครับผมนะ ChatGPT ในส่วนของ Agent Mode นะครับ ใน หนึ่ง เดือนก็จะได้ สี่สิบ ครั้งสำหรับเวอร์ชันที่เป็น ChatGPT Pro กับ Plus นะครับผม สวัสดีครับ